ฟันผุคืออะไร อันตรายอย่างไร ฟันผุคือโรคในช่องปากชนิดหนึ่งที่พบบ่อย นับเป็นปัญหาภายในช่องปากที่เรื้อรัง เกิดขึ้นได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ และไม่ค่อยแสดงอาการ คนส่วนใหญ่ก็มักจะละเลยไม่ไปหาหมอฟัน โรคนี้จึงเกิดการลุกลามได้ง่าย หากปล่อยไว้ไม่รักษา ฟันผุจะทำลายฟัน และอาจทำลายเส้นประสาทที่ไวต่อความรู้สึกทำให้เกิดการติดเชื้อไปถึงปลายรากฟันได้อีกด้วย สาเหตุที่ทำให้เกิดฟันผุ 1. การรับประทานอาหารจำพวกแป้งและน้ำตาล นี่เป็นสาเหตุแรกที่ก่อให้เกิดฟันผุ เพราะน้ำตาลเป็นอาหารของแบคทีเรียในช่องปาก 2. แบคทีเรียที่เกาะบนผิวฟัน แบคทีเรียในช่องปากรวมกับแป้งและน้ำตาลในอาหารกลายเป็นกรด ซึ่งสามารถทำลายผิวฟันได้ 3. ระยะเวลาที่เกิดกรดในช่องปาก เมื่อใดก็ตามที่เรารับประทานอาหาร แบคทีเรียทั้งในช่องปากก็จะย่อยสลายอาหารประเภทแป้งและน้ำตาล และปล่อยกรดออกมา ทำให้ความเป็นกรดในช่องปากมีเพิ่มมากขึ้น 4. การสูญเสียแร่ธาตุจากสภาวะกรดในช่องปาก การที่เชื้อแบคทีเรียทำการย่อยสลายเศษอาหาร และทำให้เกิดกรดขึ้นมาในช่องปาก กรดเหล่านี้จะเข้าไปทำปฏิกิริยากับบริเวณเคลือบฟันด้านนอก และเนื้อฟัน โดยการสลายแร่ธาตุที่เป็นโครงสร้างของฟัน ทำให้ฟันผุกร่อน ซึ่งการสลายแร่ธาตุของฟันจะทำให้เกิดการสูญเสียแร่ธาตุจากตัวฟันไป จนกลายเป็นกระบวนการเริ่มต้นของโรคฟันผุนั่นเอง อาการฟันผุเป็นอย่างไร ฟันผุอาจเกิดขึ้นกับฟันครั้งละ1ซี่หรือมากกว่านั้น โดยมีอาการที่พบบ่อยได้แก่ มีอาการเสียวฟันมากขึ้น โดยเฉพาะตอนที่ดื่มหรือรับประทานอาหารที่มีรสหวาน ร้อนจัดหรือเย็นจัด มีอาการปวดฟัน มีเศษอาหารติดบริเวณซอกฟันบ่อยขึ้น มีฟันแตกเป็นรู เป็นช่อง มีจุดสีดำที่ฟัน และถ้าปล่อยไว้ให้อาการลุกลามมากขึ้น ก็จะก่อให้เกิดความเจ็บปวดหรือฟันเป็นหนอง และต้องถอนทิ้งในที่สุด ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องระดับความรุนแรงของอาการฟันผุ เราควรรู้จักโครงสร้างฟันกันก่อนนะคะ ฟันมีโครงสร้างดังนี้ เคลือบฟันเป็นชั้นที่แข็งแรงที่สุด และเป็นส่วนที่ไม่มีชีวิต ทำหน้าที่ป้องกันโครงสร้างภายในของฟัน เนื้อฟันเป็นชั้นที่อยู่ต่อจากเคลือบฟัน มีลักษณะเป็นสีเหลือง เป็นส่วนที่มีชีวิต มีท่อเส้นประสาท โพรงประสาทฟัน เป็นชั้นที่อยู่ต่อจากชั้นเนื้อฟัน มีเส้นประสาท เส้นเลือด และระบบน้ำเหลือง ระดับความรุนแรงของฟันผุสามารถแบ่งได้เป็น 4 ระยะดังนี้ ระยะแรกของฟันผุจะพบคราบสีขาวขุ่นที่ผิวฟัน และยังไม่มีอาการใดๆ ระยะที่ 2 เริ่มมองเห็นอาการผุที่ผิวเคลือบฟัน มีรอยผุสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำ แต่ยังไม่เป็นรูที่ชัดเจน และยังไม่มีอาการใดๆ ระยะที่ 3 พบการผุที่เนื้อฟัน เป็นอาการผุที่ลงลึกไปจนถึงเนื้อฟัน มีรูผุชัดเจน และจะมีอาการเสียวฟันได้เมื่อดื่มน้ำร้อน น้ำเย็น อาหารรสเปรี้ยว เป็นต้น เนื่องจากเนื้อฟันเป็นส่วนที่มีชีวิต และมีเส้นประสาทอยู่เป็นจำนวนมาก ระยะที่ 4 พบการผุที่โพรงประสาทฟัน เป็นแหล่งรวมของเส้นประสาทมากมาย และหากโพรงประสาทฟันเกิดการติดเชื้อ อาจเกิดฝีที่ปลายรากฟัน ซึ่งจะเป็นอาการปวดฟันรุนแรง โดยเฉพาะในเวลานอน การรักษาในระยะนี้ คือต้องทำการรักษารากฟัน หรือถอนฟัน ดังนั้นถ้าเราไม่อยากที่จะสูญเสียฟัน จึงต้องหมั่นดูแลสุขภาพช่องปากอยู่สม่ำเสมอ การดูแลช่องปากให้ห่างไกลฟันผุ 1. ลดปริมาณแป้งและน้ำตาล เพราะเป็นสาเหตุของการเกิดโรคฟันผุ เพราะแป้งหรือน้ำตาลเป็นอาหารของแบคทีเรียในช่องปาก การรับประทานแป้งหรือน้ำตาลบ่อยๆ จะทำให้มีโอกาสเกิดโรคฟันผุได้มากขึ้น ดังนั้นเราจึงควรรับประทานอาหารเป็นมื้อๆ ไม่ควรทานจุบจิบและบ่อยครั้ง 2. แปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้งอย่างถูกวิธี การป้องกันฟันผุวิธีที่ง่ายที่สุดเลยก็คือการแปรงฟันให้ถูกวิธี อย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง เช้า เย็น รวมถึงใช้ไหมขัดฟันหรือแปรงซอกฟัน ซึ่งช่วยทำความสะอาดในบริเวณซอกฟันที่ขนแปรงธรรมดาอาจเข้าไม่ถึงควบคู่กันไปด้วย 3. พบทันตบุคลากรเพื่อตรวจสุขภาพช่องปากทุกๆ 6 เดือน เพราะถ้าหากพบว่าฟันผุหรือมีปัญหาสุขภาพในช่องปาก ก็จะได้รับการรักษาได้อย่างทันท่วงที